สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ พบกับโด่งเช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับเราอยู่กันที่จังหวัดชัยภูมิครับ วันนี้ภูมิใจเสนอมากๆ เพราะว่าเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับ ก็คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวนะครับ จุดที่เราจะพาทุกคนไปเที่ยววันนี้นะครับ ก็คือมีสมญานามว่าซาฟารีพาร์คเมืองไทยนี่เหมือนกับว่าเราสามารถขับรถเข้าไปชมสัตว์ในธรรมชาติได้เลยนะครับ สถานที่นี้นะครับก็คือทุ่งกระมังจังหวัดชัยภูมินั่นเองครับ และวันนี้นะครับโด่งจะพาทุกคนเข้าไปชม เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว ทุ่งกระมังมาดูกันว่าที่นี่มีบรรยากาศยังไง แล้วก็มีสัตว์ป่าอะไรให้เราได้ชมกันบ้างนะครับ ไปครับ วันนี้นะครับเราเปิดคลิปด้วยภาพสวยๆจากจุดชมวิวก่อนที่จะเลี้ยวเข้าสู่ทุ่งกระมังกันนะครับ โอ้โห วันนี้มีฝนตกโปรยปลายลงมานะครับทำให้ธรรมชาติเขียวขจี แล้วก็พี่เมฆพี่หมอกลอยตัวสวยงามเลยครับลงไปติดต่อชำระค่าธรรมเนียมให้เรียบร้อยนะครับ บุคคลทั่วไป สามสิบ บาท นักเรียนนักศึกษา ยี่สิบ รถสี่ล้อ หกสิบ บาทนะครับ แล้วก็รถยนต์หกล้อ หนึ่งร้อย บาท ระยะทางข้างในประมาณ สามสิบ กิโลนะครับ ที่อ่านป้ายอยู่ตรงขวามือในภาพ แล้วก็เขาบอกว่าเพื่อป้องกันผลกระทบต่อสัตว์ป่านะครับ จำกัดความเร็วไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงโปรดขับช้าๆ ระวังรถสวนทางนะครับ ด้านหน้าก็จะมีป้ายแรกเลยครับ ระวังช้างป่านั่นเอง เส้นทางที่เข้ามาเป็นเส้นทางขนาดเล็กเลยครับ แต่ว่าก็เป็นถนนที่เหมือนกับลาดยางนะครับ แต่ก็เก่าๆหน่อย โอ้โห แต่ต้องบอกว่าป่าไม้นะครับ ต้นไม้ด้านซ้ายด้านขวานี่แน่นมากๆ โอ้โห เข้ามารู้สึกสดชื่นเลยครับ รู้สึกเหมือนได้อยู่ในป่าที่แบบอุดมสมบูรณ์จริงๆเลยครับ ดูความหนาแน่นของผืนป่านะครับ โอ้โห ต้นไม้ด้านซ้ายด้านขวานี่แน่นจริงๆ เขียวขจีเลยครับ โห ยิ่งเข้ามานะครับ ป่ายิ่งแน่น สมแล้วนะครับที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์ป่าสวัสดี นายจะไปไหนอ่ะ ทำไมนายตัวแดงจังเลย ไปเล่นโคลนที่ไหนมา <laughs> สวัสดี พวกเจ้าทำอะไรกัน <laughs> โอ้โห อยู่เป็นฝูงเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อทรายหรือเปล่า เขากำลังกินดินโป่งกันเลยครับเนี่ย โอ้สุดยอดมากๆครับ ตรงนี้ก็อีกฝูงหนึ่งนะครับ <laughs> เขามองเราแล้วเขางงๆใหญ่เลย เอ๊ะ ใครเข้ามาหาเราเนี่ย <laughs> โอ้โห พอเราจอดนะครับ เขาจะเริ่มวิ่งหนี เขาก็ระวังภัยนะครับ ยังมีสัญชาตญาณความเป็นสัตว์ป่าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เวลาเราจอดนะครับ เขาจะ ตั้งหัวขึ้นมามองเราทันทีเลยครับ โห เยอะมากจริงๆครับ ตรงนู้นก็เยอะนะครับ โอ้โห ข้างหน้าตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นกวาง อ่า วิ่งหนีเราใหญ่เลย <laughs> โห เจ้าตัวผู้นี่ เขาสูงยาวเลยครับ อ้าว หลบไปไหนแล้วเจ้าตัวผู้ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่สวยงามมากๆเลย แล้วเราก็เห็นสัตว์ป่าอยู่ฝั่งโน้นนะครับ อ๋อ มีนกด้วย เจ้าตัวอะไรไม่รู้ฮะ อยู่ฝั่งนู้นอยู่ตัวเดียวเลย <laughs> ธรรมชาติสดมากๆครับ ตอนนี้นะครับ เราขับเข้ามาถึงจุดกลางเต็นท์แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักจุดกลางเต็นท์นะครับ ก็จะมี สัตว์ป่ามาเดินเล่นนะครับ พี่เก้งพี่กวางมาเดินโชว์ตัว ตามจุดต่างๆ แต่ก็ไม่เยอะเท่าจุดแรกนะครับ อันนี้จะเป็นบ้านพัก
ว้าว ฝั่งนี้ฝูงใหญ่มากเลยนะคะ แต่เขาจะเป็นแบบตัวเล็กๆอะจอยไม่มีความรู้นะ น่าจะเป็นน้องเก้งตัวเล็กๆอะค่ะ กลางหลังเขาจะแบบคาดเป็นสีเข้มๆ แล้วก็จะมีจุดๆๆๆๆคาดยาวๆไปนะคะ โอ้ ฝูงใหญ่มากเลย แล้วก็ช่วงนี้ฝนตกด้วยนะคะ พรำๆ สดชื่น
สวัสดีพวกเจ้าสบายดีกันหรือเปล่า <laughs> น่ารักจังเลยฮะ โอ้โห เพียบเลยครับ ฝูงใหญ่มากๆ ด้านซ้ายด้านขวาเลย วันนี้มีฝนตกลงมาพรำๆนะครับ อากาศไม่ร้อน น้องๆเขาเลยมาโชว์ตัวกันเยอะหน่อยนะครับ